ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ครับ ในมื้อนี้ครับผม จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมานี่ครับเก็บกระเทียมครับ กระเทียมก็มีแต่หัวงามๆครับแต่ว่าก็ ต้องย่างหาเลือกเอาครับเนื่องจากว่าเพิ่น เก็บไปมื้อนั้นก็เก็บไปประมาณสามมือ สามมือแล้วครับ กบัดนี้ก็มามื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเหลือหน่อยกว่าเก่าครับแต่ว่าก็พอมีอยู่ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนทั้งบ้านเพื่อนมาเก็บคือกันครับสองคนครับก็จังไดก็ คอยติดตามรับชมนะครับว่า บ่าวโชคก็จะได้เต็มคุหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ ครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนแรกครับที่อิสราเอลครับ ตะเวนก็กำลังจะตกดินครับพี่น้อง ก็ต้องย่างหาอีกครับ ย่างหาไปเรื่อยๆครับ ก็บ่ค่อยมีหลายมีหน่อยก็เก็บตามหน่อยครับมีหลายก็เก็บหลาย ถูกจังว่าดีๆก็ สี่หัวหาหัวก็อยู่ต่อๆกันครับ ต้องเก็บดีๆครับ ถ้าเดี๋ยวบ่ดีก็บ่เห็นครับผม ต้อง ครับนี่ครับ ดินก็จะถมไว้ ครับนี่ครับ ครับก็ได้หลายเติบแล้วครับ ประมาณกิโลหนึ่งแล้วครับ ก็เสียดายครับคำเร็วแห้งครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ตามหัวข้อนะครับ พี่น้อง หัวข้อผมได้ขึ้นไว้นะครับ ก็ผมได้ไปเมืองคลิปของตากับยายนะครับ เพิ่นอยู่อังกฤษครับผม ก็ซื้อช่องเพิ่นก็ คนขอนแก่นในแคมบริดจ์นะครับในแคมบริดจ์นะครับ แคมบริดจ์อ่าโอเคครับอยู่อังกฤษเนาะครับเนาะ อ่าคุณตาเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ค่อยสบายนะครับผมไปเบิ่งแล้วก็ อ่าผมรู้สึกว่า ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมจะเฮ็ดจังไดนะครับว่าอยากให้ อ่าคุณตาคุณยายนะครับคุณตาเพิ่นป่วยอยู่ผมก็เพิ่งเข้าไปได้ประมาณเดือนหนึงครับพี่น้อง ก็ไปแล้วก็ อ่ารู้สึกว่าอ่าอยากให้ อ่าคุณตาเพิ่นยิ้มได้อยากให้เพิ่นมีกำลังใจนะครับ อ่าจังไดก็พี่ๆน้องๆนะครับท่านใดนะครับอยากจะอ่า อ่าอยากจะไปส่งกำลังใจให้คุณตานะครับคุณตากับคุณยายนะครับอยู่อ่านี่แหละครับอยู่ช่องคนขอนแก่นในแคมบริดจ์นะครับก็คือ อ่าผมก็ ขอบคุณหลายๆนะครับอ่าสำหรับผู้ที่ อยากจะไปส่งกำลังใจให้กำลังใจคุณตากับคุณยายนะครับ ก็ เข้าไปที่นี่แหละครับผมจะว่างใต้ลิงก์ไว้นะครับก็จะมีลิงก์ของช่องเพิ่นนะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปคนขอนแก่นในแคมบริดจ์กับคนขอนแก่นกับในล่ะก็ ขึ้นเลยล่ะครับผมซื้อช่องเพิ่นก็หาง่ายนะครับ ก็ขอบคุณแทน คุณตากับคุณยายนะครับถ้าเพิ่นรู้ว่ามีพี่ๆน้องๆ เข้าไปให้กำลังใจเพิ่น เพิ่มขึ้นกว่าเก่านะครับเพิ่นก็คงจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับก็ขอบคุณแทน อีกเทื่อนึงครับผมขอบคุณครับ เก็บต่อครับผม เก็บต่อครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ครับก็นี่หัวหนึ่งครับ ก็ติดดินก็ยากยากจักหน่อย สองหัวแล้วครับ หัวที่สามโอ้หัวน้อยๆ หัวน้อยก็เอาครับ สะสมไปเรื่อย อ่านี่ครับ หัวนี้ก็เอาครับ เก็บไปก่อน ครับ ส่วนมากก็มีแต่หัวน้อยๆครับหัวใหญ่เพิ่นก็เอาไปเบิด อ่านี่ครับ พอได้พอได้ เก็บเอาคำเขาว่าครับพี่น้องก็ถ้าบ่เห็นหุ่งก็ คงจะได้กลับนะครับ โอ้นี่ครับโอ้ได้หลายครับหมองนี้ นี่ครับหัวหนึ่งอ่านี่หัวหนึ่งครับอ่าเอากวางไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาคู่มาใส่ พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่น้อเนาะครับ เดี๋ยวซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ ปานจอบ ปานจอบปลาบ่อนนะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้นี่ครับ ถ้าเลี้ยวบ่ดีก็บ่เห็นได้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หัวหนึ่ง หัวน้อยๆก็เอาได้ครับ ยามบ่มีก็บ่มีครับ คนบ้านเพื่อนก็หมานบ่น้อทั้งพุ่นเนาะ ก็สิได้ของเพื่อนอยู่ดอกครับเบิ่งแล้วก็เห็น น่าจะได้ บ่หน่อยก็หลายแล้วครับเบิ่งทรงแล้ว เพิ่นก็มาเก็บเพื่อกันครับสองคน ครับผมก็จะกองไว้นี่นะครับ กองไว้ให้รู้ว่า หามาหมองนี้ครับ โอเค สองหมองครับพี่น้อง มีเวลากับมาครับก่อนคำดีกว่าดีกว่าบ่ได้เก็บเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับได้ ได้หมองละหน่อยสองหน่อยก็ดี นี่ครับหมองหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวบ่เห็น ครับ ไปต่อครับพี่น้อง ครับผมก็เก็บกองไว้ครับเมื่อกี้ ย่างเก็บแล้วก็กองไว้ ครับนี่ครับ ครับอันนี้อีกหมองนึงครับเนี่ย ก็ คนบ้านเพิ่นก็ก็น่าจะได้เนี่ยอยู่ดอกครับ ได้บ่หลายก็ต้องได้หน่อยละครับ มื้อนี้ก็หัวบ่ค่อยงามครับแต่ว่าก็พอได้ครับพี่น้อง ดีกว่าอยู่เปล่าๆครับหนึ่งประหยัด ประหยัดเพิ่มนะครับจากเราต้องซื้อของหนึ่งร้อยบาท เท่ากับซื้อแค่แปดสิบประมาณนี้ครับ แล้วก็สองถือว่าเป็นงานอดิเรกได้นะครับ สามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นี่ก็เป็นสามข้อเห็นเห็นนะครับว่า ก็มีข้อดีนะครับในการมาเก็บกระเทียม สามก็มีเอามีไว้กินนะครับตามฤดูกาลนะครับเพราะว่ากระเทียมก็จำเป็นนะครับ เบื้องแล้วก็มีแต่ข้อดีทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง โอ้อาชับโคเชตบาละใบ
כן, כן.
โคเชตโคเชต กะโคเชตนี่แปลว่ามืดครับ
Which?
อาตาโอ้อาราเบ
הרבה?
เอโฟ โอ้ยาเฟ่
כן?
<laughs> อันนี้กระตัน
איפה יש עוד?
ตอนนี้ก็มืดแล้วครับพี่น้องก็ สองคนบ้านเพื่อนก็กลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็พาพี่ๆน้องๆมาเก็บกระเทียม ตอนเลิกงานครับมีเวลานิดเดียวก็ มาได้คือเก่าครับ ก็ เมื่อนี้ก็ แบตกับโบมี่ครับเอา power bank มานำ ก็ติดใส่คูมานำตัวนี้ก็เป็น ตัวขาตั้งนะครับเวลาลม มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง ได้ประมาณ สามกิโล ถ้าบ่มากก็บ่ได้สามกิโลเนาะครับเนาะพี่น้องก็คิดซ้ำนี้พ่อ ก็ดีกว่าบ่ได้มากครับ ก็พ่อได้ตื้มกันครับ ก็ อย่าลืมมีดครับ <laughs> อันนี้ครับผม ครับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะครับ ก็ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะไปให้กำลังใจคุณตากับคุณยายนะครับคนขอนแก่นในแคมบริดจ์ก็ขอบคุณแท่น คุณตากับคุณยายครับ ก็ในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ ขอลาไปก่อนครับเนื่องจากว่ามืดแล้วครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จนครับสวัสดีครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ มืดอีกแล้วมื้อนี้ จับนี่ครับงามๆถ้ามีเวลาหาเนี่ยผมมาได้ได้เต็มคู่แท้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาคำจักหน่อย ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ